สวัสดีครับคุณลูกค้าครับเรามีนัดเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีมช่างเทคนิคนามสุขภัณฑ์นั่นเองครับ อี พี นี้เนี่ยผมขอเอาใจสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ต้องการจะเปลี่ยนอ่างล้างหน้าของตัวเองแต่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแบบไหนดีวันนี้ผมมีหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจกับรูปแบบที่คลาสสิกอ่างล้างหน้าที่วางบนเคาน์เตอร์วิธีการเปลี่ยนรวมถึงเทคนิคจะเป็นอย่างไรไปหาคำตอบกันครับ อุปกรณ์พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับขั้นตอนที่หนึ่งเจาะรูตำแหน่งสะดืออ่างเพื่อวางอ่างล้างหน้าบนเคาน์เตอร์ สอง ติดตั้งก๊อกน้ำเข้ากับอ่างล้างหน้า สาม นำอ่างล้างหน้าวางบนเคาน์เตอร์เพื่อทำการติดตั้ง สี่ ทำการติดตั้ง stop valve ก๊อกน้ำสายน้ำดีชุดสะดืออ่างและชุดท่อน้ำทิ้งที่ลูกค้าได้มีการจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยควรที่จะเดนน้ำทิ้งอย่างน้อยประมาณหนึ่งนาทีก่อนนำอุปกรณ์เข้าติดตั้งนะครับ ห้า ยิงซิลิโคนเก็บรายละเอียดของงานเพื่อความสวยงามพร้อมทำความสะอาด หก เปิด Stop Valve เพื่อทดสอบการใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับกับการติดตั้งอ่างล้างหน้าแบบวางบนเคาน์เตอร์เห็นไหมล่ะครับว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิด อ่างล้างหน้ามีให้เลือกหลากหลายรูปแบบแล้วก็ดีไซน์เลยครับแต่ถ้าจะให้ดีควรจะต้องมีการติดตั้งกับช่างมืออาชีพที่มากด้วยความสามารถอย่างพวกเราทีมช่างเทคนิคนามสุขภัณฑ์นั่นเองครับหากลูกค้ามีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์และการติดตั้งสามารถสอบถามพวกเราได้เลยนะครับที่ Line แอดนะครับ at nahm dot co dot th หรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ โทรเลยวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วเจอกันนะครับ